เปิดตัวแล้ว RedMagic 9 Pro และ RedMagic 9 Pro+ สมาร์ทโฟนเกมมิ่งใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้แรมสูงสุดถึง 24 กิก และ RedMagic 9 Pro+ สมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ของแบรนด์ที่มีสเปคจัดเต็มตามนี้ครับ เริ่มกันที่รุ่น RedMagic 9 Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด 2480 คูณ 1116 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 1,600 nit และ 2160 Hz PWM Dimming ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีให้เลือก8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย RedMagic OS 9.0 ให้กล้องหลัง 2 เลนส์มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.7 เซนเซอร์ Samsung GN5 และเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 มีบลูทูธ 5.3 มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ มาต่อกันกับสเปคของรุ่น RedMagic 9 Pro Plus มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด 2480 คูณ 1116 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 1,600 nit และ 2160 Hz PWM Dimming ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีให้เลือก 16 GB กับ 24 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 256 GB 512 GB กับ1 TB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับ RedMagic OS 9.0 ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.7 เซนเซอร์ Samsung GN5 และเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 มีบลูทูธ 5.3 มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 165 วัตต์ สมาร์ทโฟน RedMagic 9 Pro และ RedMagic 9 Pro Plus มีเลือก 3 สีคือ สีดำ สีขาวโปร่งใส และสีโปร่งใส โดยราคาในประเทศจีนของ RedMagic 9 Pro จะเริ่มต้นในรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB มีราคาอยู่ที่ 4,399 หยวน หรือประมาณ 21,900 บาท และ RedMagic 9 Pro Plus มีราคาเริ่มต้นในรุ่น RAM 16 GB ROM 256 GB มีราคาอยู่ที่ 5,499 หยวน หรือประมาณ 27,400 บาทครับ